ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดไสวอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา โอ้ยแดด <laughs> หนาวอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะฮะ ตอนเช้านะหลังจากนั้นแดดก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ มองไม่เห็นหน้าจอเลยนะฮะสวัสดีครับนะสวัสดีไลฟ์ที่2ของเช้าวันอาทิตย์นะฮะ ไลฟ์ที่1ก็นะพูดคุยนะอยู่ท้ายทุ่งนานะหลังบ้านน้อยคอยรักนะครับ นะหัวข้อเมื่อเช้านี่ก็เป็น นะมหาวิทยาลัยชีวิตที่วังปู่นะหัวข้อไลฟ์สดที่1นะฝากไปชมย้อนหลังให้ด้วยนะครับสัก6 นาทีนะฮะ นะไลฟ์ที่2ก็นี่นะครับ ได้เวลาพาชมสวนชมดอกไม้ชมวังปู่แล้วก็ถูศาลานะภารกิจของเราทุกวันทุกเช้านะครับผมนะ ตอนนี้ดอกคอสมอสเนี่ยกำลังบานสวยงามเลยนะฮะ แข่งกับนะดอกไม้อีกหลายๆชนิดนะครับ นะเขาก็แย่งกันสวยนะฮะ โอ้นะครับดอกใหญ่ด้วยนะ เหลือเชื่อเนาะตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเป็นดอกคอสมอสแคระสูงแค่คืบเดียวนะครับแต่ไปไปมาๆนะฮะเจอปุ๋ยเจอน้ำนะฮะ ก็โตนะครับสูงเป็นฟุตแล้วนะครับผมนะโดยเฉพาะริมขอบๆนู่นๆนะฝั่งโน้นนะยิ่งสวยนะ สูง อันนั้นสูงแบบประมาณสักฟุตครึ่งถึง2 ฟุตแล้วเนาะนะครับ โอ้งามงามงามนะสำหรับดอกคอสมอสนะครับ ว้าวงดงามมากนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมเนาะกดไลค์ให้กำลังใจนะครับ เจอด่านก็ติดด่านให้ด้วยนะครับ อ้าวมีต้นข้าวด้วยเหรือนี่ คุณผู้ชม ข้าวออกมา จากไหนกันเนี่ย อ๋อรู้แล้วนะฮะน่าจะเป็นเมล็ดข้าวที่ร่วงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นะตอนนั้นเรามีการตกแต่งนะบริเวณนี้เนาะนะฮะ นะด้วยฟางอัดก้อนใช่ไหมฮะและฟางอัดก้อนเนี่ยเขาก็ นะมีเมล็ดข้าวนะค้างอยู่นะเขาก็เลยร่วงเนาะ ร่วงค้างอยู่ในดินนะพอเจอน้ำเจอปุ๋ยปุ๊บก็เลยงอกขึ้นมานั่นเองนะ นี่นะคุณผู้ชมนะครับ ตอนที่พี่เสือตื่นเมื่อเช้านะอุณหภูมิก็ นะ10เท่าไหร่นะ15องศาเนาะ14หรือ15เนี่ยประมาณนี้นะฮะ จำไม่ได้แล้วลืมความจำสั้นเหลือเกิน นะอากาศเช้านี้ก็สบายนะ ตรงซุ้มหัวใจนะเราก็จะมีการตกแต่งด้วยนะใบโพเงินโพทองนะฝั่งซ้ายโพเงินฝั่งขวาโพทองนะ
แล้วปิงปองเมนไม่ได้บอก
เมื่อวานนี้ ฮะ
ปิงปองเมนไม่ได้บอก
เดี๋ยวเขาสั่งมาใหม่แล้ว
อ๋อ
นี่นะครับจะเห็นว่ามีการนะทดลองประดับแล้วนะว่านะถ้านะเรา
อันนี้ก็เปล่านะเสือนะ
ตกแต่งไม่รู้น่าจะใช้ของใหม่มั้ง นะน่าจะมีการใช้ใบโพธิ์ทองนะครับ
อันนี้มันก็ยังสวยเด้มันมาจาก ในหลอดเด้นี่ ไม่ใช่ของเก่านะเสือ
ฮะ
มันอยู่ในหลอด เราก็เลย
เขาสั่งมาใหม่แล้ว
นี่ออกมา ของใหม่หมดเลย
แอร์เขาสั่งมาใหม่แล้ว อยู่ในออฟฟิศเขาสั่งมาใหม่
นี่ เห็นไหม
สีมันซีดมั้ง
เหรอ
เออ นี่นะใบโพธิ์ทองประดับซุ้มหัวใจนะ อย่างที่พี่เสือพูดไปเนาะมันยังไม่มีวิธีที่ดีที่สุดนะเพราะเราก็ยังไม่เคยทำนะ เราต่างทำสิ่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ทำไปเรียนรู้ไปฝึกฝนไปนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพที่น่ารักนะฮะของน้องๆนักเรียนนะฮะ พี่ฟางม.5 พี่หมิวม.4 น้องน้ำมนต์ม.3 นะฮะม.4 ม.5 เอ้ยม.5 ม.4 ม.3 นะได้ออกมานะช่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ประดับโคมล้านนานะฮะ รอบลานองค์ปู่นะฮะแล้วก็การพ่นสเปรย์นะฮะ ให้กับแคนมันเป็นสี ขาวสีเดียวกันเนาะนะเพราะว่าแคนของเราเนี่ยนะมาจากท่อน้ำที่มา ท่อสายไฟที่มาจากนะหลายยี่ห้อนะฮะหลายแบรนด์นะมันจะมีทั้ง นะขาวขุ่นนะครับที่เป็นสีนวลๆนะฮะกับขาว นะกับขาวที่เป็นขาวเนื้อมะพร้าวนะครับไม่รู้เขาเรียกขาวอะไรนะขาวสว่างแล้วกันนะฮะขาวขุ่นกับขาวสว่างนะ เราก็ต้องนะมีการพ่นสเปรย์เนาะนะเพื่อให้สีขาวมันกลืนกันให้มากที่สุดเนาะนะครับ จะได้เกิดความสวยงามนะแล้วก็ นะจะมีบางจุดนะมันจะมองเห็นตัวหนังสือเนาะนะของแบรนด์ท่อน้ำนี่แหละนะครับ นะแล้วก็พ่นสเปรย์ลงไปเนาะเพื่อ นะปิดนะฮะปิดแบรนด์นะปิดยี่ห้อนะของ นะ ท่อน้ำไปด้วยนะครับผมเนี่ย มันก็จะออกมานะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ช่วงบ่ายเนาะ นะช่วงบ่ายหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มานะติด นะทดลองติดนะใบโพนะครับก่อนที่จะติดใบโพเนี่ยเราก็ต้องมีการ นะใช้โฟมนะใช้โฟมในการแปะลงไป นะที่รั้วแคนนะแต่ปรากฏว่า นะกาวที่เราใช้เนี่ยนะครับละลายโฟมหมดเลยนะฮะ ป้าก็ได้ไอเดียใหม่นะฮะนี่นะครับ คือการตัดโฟมเป็นชิ้นๆแล้วก็ยัดลงไปในท่อแบบนี้เนาะแล้วก็ เราก็จะสามารถนะฮะ ปักใบโพลงไปนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมนะเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ก็คือเราก็ปรับวิธีการไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เรียนรู้ไปฝึกฝนไปค่อยๆทำไปนะฮะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับเราก็ต้อง นะ แชร์เนาะนะแชร์ไอเดียนะ แชร์ความคิดเห็นนะในการที่จะทำให้เกิดความสวยงามที่สุดนะครับ นะฮะแล้วก็ที่ต้นไม้นะครับก็มีการประดับนะฮะ นี่นะครับใบโพลงไปเนาะนะฮะ เป็นความ create แล้วกันนะฮะเป็นไอเดียของป้าเนาะนะครับ อยากจะให้ลานองค์ปู่ปีนี้นะเป็นลานโพ ลานเงินลานทองนะครับ เป็นลานเงินลานทอง
ค่ะติดตามให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ กดไลค์ให้แล้วจ้า
สวยงามเนาะ FC นะสวยงามมากเลยนะฮะ
แล้วก็
จากวันนี้ไปเหลืออีก10วัน
อืม
จะถึงงานนะครับ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเราจะทำอะไรเสร็จมากน้อยขนาดไหนเนาะ ก็เอาเป็นว่า ลุ้นไปกับพวกเราทุกวันทุกวันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูโคมฝั่งนี้นะฮะหนึ่งรอบ
มันกำลังแตกยอดใหม่นะ
อะไร
มันไม่ได้ตายนะคะมันกำลัง
มันไม่ตาย
แตกยอดนะคะ
มันไม่ตายต้นนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เออมันไม่ตายมันแตกยอดใหม่
มันกำลังแตกยอดใหม่ค่ะ มันกำลังแตกยอดใหม่อยู่ ก็เบามือก็จัดการ แต่ที่จริงมันเป็นงวงช้างใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ บาเมอร์ก็จัดการแล้วไม่เป็นงวงอะไรแล้วถอยถอยถอย
อ้าว สุดเซอร์ไพรส์ ดาวเรืองที่แม่ดาปลูกไว้นะฮะออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ แม่ดาพูดตรงมากเลยนะฮะ แม่ดาบอกว่า นะเดี๋ยวมันจะบานตรงงานบวงสรวงพอดีนะแม่ดาไอ้ที่แม่ดาปลูกไว้เนี่ยนะครับจริงๆด้วยนะฮะตอนนี้นะครับ ดาวเรือง พันธุ์สีเหลืองเข้มนะฮะ นี่นะ ป๊าดออกดอกจริงๆด้วยคุณผู้ชมดู นับตั้งแต่วันที่เราเพาะ นะเพาะเมล็ดพันธุ์นะฮะอยู่ใน กระชังนะฮะ จนถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก2 เดือนแล้วเนาะนะครับ โอ้นะเติบโตสวยงามออกดอกแล้วนะครับผมนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะ ฝีมือดาด้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานของเราก่อนนะฮะ ไปถูศาลาไปปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยก่อนนะหลังจากนั้นก็จะกินข้าวนะ พอกินข้าวเราก็จะได้ทำภารกิจประจำวัน นะตามที่
น้ำมันไหล
นะเราจะตกแต่งนะครับในจุดต่างๆเนาะ
ใช้นะคะ ของค่อยมีอยู่5 คนเสือไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
มาอีกแล้ว มาทุกวันเลยเอาออกทุกวันก็มาทุกวันเลย โอ้ บรรดาเจ้านกทั้งหลายเนี่ย เฮ้ย จับคู่กันสนุกสนานสวัสดอะไรนะสวีวีวีใช่ไหม เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย อืม เออ โอ้ขออภัยครับ จามเสียงดังไปถึง บ้านจำปาดงเลย โอ้ย
เมื่อมองดูปู่นาคา ปาริจิต ก็หวนคิดถึงคราวที่เราท่าน รวมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวัน รอองค์ท่านสร้างขึ้น ยังตื่นตา ทำต่อหม้อต่อทานยังมั่นเหมาะ ลำตัวเลาะเลื้อยตาม งามสง่าก็ปรากฏให้เห็น เป็นนาคา22 วาประทับคู่ภูเหล็กไฟ วันละเล็กละน้อยค่อยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหาไหนใช้เกรียงกรีดปูนปั้น ยังมั่นใจ จนล่วงไปไกลเสร็จ สำเร็จการ เหลือแค่เพียงลงสี ก็มีเหตุ พวกที่เปรตและยักษ์ มาหักหัน เมื่อท้องฟ้ามืดมน อนธการยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้ายดง มันข่มขู่เทพารักษ์ จนปากสั่น เลยล้นลานทำตาม ความประสงค์ต้องแบกป้ายเขตป่า มาปากลง ที่ข้างองค์ปู่ท่าน ในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์เป็นยักษ์ใคร แต่หัวใจประดุจ ดังพูดผี มันยังฟ้องร้องต่อไม่รอรี หลายคดีทั้งแสบ และแยบยน ฟ้องเสียจนลุงป้า น้ำตาร่วงจะทักท้วงเท่าใด ไม่ได้ผล เพราะทนายซื่อบื้อ และถือตน ว่าเป็นคนรอบรู้ว่าผู้ใด อธิบายให้งง แล้วบ่งชี้ว่าคดีแพ้แน่ สุดแก้ไข ลุงเกาหัวตรองตรึก นึกในใจ ตามกฎหมายตรงนี้มันที่กูแต่เพราะลุงรู้น้อยด้อย ประสบ อยากให้จบนึกท้อ จะต่อสู้ ถ้าความดีที่ทำมาค้ำชู เรื่ององค์ปู่ต้องผ่านไป ได้ด้วยดีคำตัดสินของศาลท่านค้านว่าให้ลุงป้านำหน้า ออกจากที่ หรือจะทุบพังลงเป็นพงคลี ก็ตามที่มุ่งหมายของชายพล แต่ด้วยความศรัทธา พญานาคแม้จะหนักจับสู่ ดูสักคนให้โลกรู้ลูกผู้ชายชื่อชัยพล พร้อมจะขนองค์ปู่ไปอยู่เย็น ไปวัดวาอารามเที่ยวทามไทยตั้งพอใจสายหน้า ไม่กล้าเห็น คืนตกปากรับคำคงลำเข็น อาจตกเป็นเป้าโจมตีของผีมันแม้ลุงป้าทุกใจ หาได้เปรียบ มิอาจเทียบ FC ที่หมายมันศรัทธาองค์นาคา มาช้านานจนรวมกันรวบรวมอัดให้จัดทำแล้วคืนหนึ่งป้าพลัน ฝันไปว่าเห็นพญานาคใหญ่ ที่ในถ้ำควันเหมือนเพชรเกล็ดวาวเป็นเงางามเนตรสีดำมองมา อย่างปราณีสักพักจึงเลื้อยไป ข้างในถ้ำป้าเดินจ้ำตามรอยไม่ถอยหนี พอสะดุ้งลืมตา ก็พาที ว่าฝันนี้เหมือนจริงเป็นยิ่งนัก พนมมือหันหน้า ไปหา ปู่ช่วยลูกดูพาไป ให้ประจักษ์ที่ใดสุขลูกจะนำไปพำนัก จะไกลสักเพียงใด ไม่กังวล พอคล้อยหลังจากนั้น ไม่นานนักพาลพักตระเวน ก็เห็นผล เมื่อเจอที่แปดไร่ ในสกล ทั่วทุกคนโห่ร้องกันก้องดัง ไรกังวลคนพาน มากลั่นแกล้งที่ครุแดงมากล้น ด้วยมนต์คลัง ถ้ามีใครมาติง เพราะจริงชัง จังงังบานเย็น เป็นทุกรายไม่รอช้าพลิกฟื้นปรับพื้นที่
ตอนนี้8 โมงแล้วนะครับ FC นะฮะต้องขออภัยสำหรับการไลฟ์สดด้วยเนาะนะครับ
ที่มุ่งหมาย มองเห็นแสงมืดหลัง
ขอบคุณสำหรับการรับชมเช้านี้นะฮะ
อยู่รำไร
ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจเนาะอันนี้คือไลฟ์ 2ฝากชมไลฟ์ที่1 ย้อนหลังให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ผู้ดลใจให้มา จำปาดง แทบไม่หยุดพำนักเพื่อพักผ่อน ถึงแดดร้อนคำยัน